ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายสมเกียรติ อุงจิตตระกูล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลก ขอประกาศราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคลในนามคณะผู้พิพากษา ผู้พิพากษาสมทบ และข้าราชการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพิษณุโลก ในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท สวมชีพน้อมอภิวันสรรพรเลิศ รวมใจเทิดภูบดินทร์ปิ่นสยาม ราชร่มเย็นเป็นสุขทุกเขตคาม ไทยเรืองงามด้วยเดชะพระบารมี รอยพระบาทญาตรานำพาสุข บำบัดทุกข์เพื่อปวงชนคนสุขสี หลากโครงการบันดาลสุขทุกชีวี ด้วยวิถีความพอเพียงอันเกรียงไกล เฉลิมพระชนพรรษามหาสวัสดิ์ เชิญใจรัฐถวายพระพรบวรสมัย ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานสลานฤทัย เป็นมิ่งขวัญชาวไทยตราบนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ